นี่นะครับผมมาแล้วนะครับผม
เอาบัว
โอ้ ปลาครับ เรียบร้อยครับแหกได้เลยครับ
130 บาท ตัวเนี้ย
โหควันออกแล้วครับควันออกแล้วครับหอมกลิ่นตะไคร้มากครับตอนนี้
ดูลุงกินน้ำปั้นขนมก็ทอดนี่เนี่ย
ฉ่ำ แห้งแกะเลยครับตอนนี้แห้งมากครับ
เนื้อแห้งเลย
เนื้อแห้งนะครับ
โอ้ได้แล้วนะเดี๋ยวนะ
ไล่เร็ว
ไปตักใส่ถาดให้หมดเลย
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ลุงพิสูจน์ก่อนครับ ว่าเนื้อมันสดจริงเปล่าครับ
นี่ครับน้ำจิ้มรสเด็ดนี่
น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ
ผมเป็นคนกินเผ็ดไม่ได้ครับแต่น้ำจิ้มเนี่ยเด็ดแน่
เอาครับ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  Very good นะครับผม very good นะครับ
หอมสมุนไพรครับ
very good สมุนไพรนะครับ
หอมสมุนไพร
เดี๋ยวผมลองมั่งครับผม
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ลองเศษๆมันครับ ปลามันสดครับแล้วมันก็หวาน หวานมากครับ คำเดียวครับอร่อยนะครับ กินเกล็ด เกล็ดปลาอร่อยครับ อร่อยครับครับผมกินเกล็ดมันนะครับ เพื่อน เพื่อนเลย นี่มันเกล็ดปลานะครับเนี่ย